ล่าสุดผมได้เครื่องสักจาก Yilong Tattoo Supply เป็นรุ่น เอฟ สาม ส่งมาให้ผมรีวิวถึงแคนาดาเลยนะครับ บรรจุภัณฑ์ภายนอกดูเรียบร้อยสวยดีนะครับ วัสดุเป็นกระดาษขาว เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง บริเวณที่เปิดเป็นแม่เหล็กนะครับ เปิดมาก็จะเจอกล่องผ้าแบบ hard case ผิวสัมผัสเป็นของที่ให้ความรู้สึกว่าคุณภาพดีครับ ด้านบนฝากล่องมีรายละเอียดการใช้งานกำกับไว้นะครับ มีปุ่มเปิดปิด เพิ่มไฟ ลดไฟ หน้าจอสีที่แสดงสถานะการทำงานของเครื่อง แล้วก็มีบอกรายละเอียดอื่นๆนะครับ มอเตอร์ฮาโลครับ แบตเตอรี่มีความจุ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รายละเอียดของไฟ Input Output พอเรายกกล่อง hard case ขึ้นมา ด้านล่างยังมีคู่มือแบบละเอียดให้ดูอีกนะครับ ในนี้เขาบอกว่าเครื่องสักของเขามีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่แสดงสถานะการทำงาน แบตเตอรี่ ไฟ และเวลาในการทำงานนะครับ ถัดลงมาจะเป็น stroke ที่เราสามารถปรับได้นะครับ ก็รายละเอียดอื่นๆ จะเป็นบอกขนาดสัดส่วนของเครื่องทั้งหมดทั้งแบบนิ้วและเซนนะครับ โอเคครับ เก็บปิดกล่อง เรามาดูในส่วนของเครื่องสักที่อยู่ในกล่อง hard case กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง กล่องมีหูจับนะครับสำหรับพกพาได้ ซิปสามารถเปิดได้ลื่นและสะดวกนะครับ ด้านในเปิดมาเราจะเห็นเครื่องสักก่อนอย่างแรก แล้วก็โลโก้ เอฟ สาม นะครับ เครื่องสักมองด้วยตาภายนอกวัสดุดูดีนะครับ แล้วอย่างแรกที่เราจะเอามาดูคือกล่องนี้เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สายชาร์จโทรศัพท์หรือสายชาร์จอื่นๆ ที่เรามีได้ ต่อมาด้านบนจะเป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับ วัสดุเป็นโลหะนะครับ มีน้ำหนักจับดูรู้สึกกลางๆ ไม่หนักไม่เบานะครับ เปิดด้วยการกดปุ่มตรงกลางค้างไว้นะครับ แล้วหน้าจอจะแสดงผลการทำงานนะครับ จอแบบ โอ แอล อี ดี ภาพละเอียดชัดสีสวยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องสักกันดีกว่าครับ จับขึ้นมารู้สึกถึงน้ำหนักที่พอสมควรเลยนะสำหรับ Build Quality พอได้สัมผัสแล้วรายละเอียดดี การประกอบดี วัสดุดีครับ ดูแน่นและแข็งแรงมาก ถ้าตกใส่เท้านี่คือเจ็บอะแล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณที่ปรับ stroke นะครับ ตั้งแต่ สองจุดสาม ถึง สี่จุดห้า หมุนลื่นครับ ในส่วนของหน้าจอกดค้างไว้ สอง วินะครับ เพื่อเปิดการใช้งาน สำหรับด้านบนมีพอร์ตสายชาร์จ Type C นะครับ เท่าที่มองและได้จับดูผมรู้สึกว่าเครื่องตัวนี้วัสดุและงานประกอบดี เมื่อเรากดที่ปุ่มเปิดอีกครั้งจะมีภาพกราฟิกหมุนนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นตัวจับเวลาการทำงานของเราด้วยนะครับ กดค้างอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อปิด และกดค้างอีกทีหนึ่งเพื่อเปิด ปุ่มลงคือปรับไฟลง ปุ่มขึ้นคือปรับไฟขึ้นนะครับ จะกดค้างหรือกดทีละครั้งก็ได้โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเจ้าเครื่องตัวนี้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองใส่เข็มเข้าไปดูนะครับ สัดส่วนในช่องใส่เข็มใส่ได้พอดีเลยนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องที่รู้สึกว่ามากเนี่ยจะอยู่ค่อนมาทางตรงกลางไปด้านล่างนะครับ น่าจะเป็น stroke แล้วก็มอเตอร์ ในส่วนรอยต่อของตัวเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเป็นแม่เหล็ก เดี๋ยวเรามาดูว่าแม่เหล็กจะแรงสักแค่ไหนนะครับ สำหรับการใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วยมือในช่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสะดวกติดตรง O-ring เนี่ยแหละ แล้วพอมันติดที่ O-ring เราใส่ไม่แน่น มันก็จะหลุดง่ายนะครับ หลังจากที่ผมใส่แน่นแล้วเดี๋ยวจะลองจับและเขย่าดูนะครับว่าแบตเตอรี่จะหลุดไหม ไม่หลุดครับ ลองหันด้านมาจับในส่วนของแบตเตอรี่และเขย่าดูนะครับ ก็ไม่หลุดนะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงผมว่ามันมีโอกาสที่จะหลุดได้ เราปัดมือไปโดนหรือบีบในส่วนตรงนั้นแน่น ตัดสินใจดูว่าจะเอาเจ้า O-ring ตัวปัญหานี้ออกนะครับ แล้วใส่เข้าไปดู ปรากฏว่าใส่เข้าไปง่าย และแน่นขึ้นนะครับ เพราะว่ามันใส่ง่ายมันแน่น แต่ถ้าเขย่าแรงๆมากก็ยังมีโอกาสหลุดอยู่นะครับ ยังคิดว่าดีกว่าตอนที่มี O-ring นะครับ เพราะว่ามันถอดและใส่ง่าย โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะลองสักดูนะครับ โดยการ freehand รูปอัญญาเล็กๆ แบบมินิมอลดูนะครับ ผมจะวางฝาสีไว้ด้านข้างนะครับ ที่ก้นฝาสีมีวัสลีนทำให้มันยึดติดดีขึ้นครับ แล้วก็ผมใช้สีดำล้วนของ Dynamic นะครับ เทครึ่งฝาพอแล้วกัน ในส่วนตรงนี้ผมทำเป็น Time Lapse นะครับ เพราะว่าถ้าทำเป็นแบบ Real Time เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe ช่วยกด Subscribe ให้วิดีโอของผมด้วยนะครับ จากที่ได้ลองใช้งานนะครับ ผมรู้สึกว่าเครื่องตัวนี้มีความนุ่ม smooth ละเอียด แล้วก็เหมาะกับงานแนว dot นะ ผมว่าลองใช้กับ dot whip แล้วรู้สึกว่ามันทำงานได้ดีเลยนะ แล้วก็ด้วยข้อดีของการที่มันปรับ stroke ได้ทำให้เราสามารถทำได้ตั้งแต่ลงเส้นลงเงา แล้วก็ dot whip นะครับ ผมคิดว่าแม้กระทั่งลงสีก็น่าจะทำได้ดีด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งเครื่องสักส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็มักจะทำงานได้หลากหลายแบบนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าตัวไหนจะเข้ามือเราแล้วก็ build quality ดี จับถือดี หรือทนนะครับ ความทนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งผมไม่สามารถทดลองได้นะ ใครที่หัดสักอยู่แล้วสักด้วยหนังเทียมนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเราเช็ดยากให้ใช้วัสลีนในการช่วยเช็ดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเป็นช่างสักนะครับ อยากเรียนสัก ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์ MIMP Tattoo Master Class นะครับ เรียนที่ไหนก็ได้บนโลกนะครับ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description หรือที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สรุปนะครับ เครื่องสักตัวนี้ดีนะครับ build quality ดี งานประกอบดี น้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ยังโชคดีที่มันอยู่ตรงกลางค่อนมาด้านล่าง สำหรับในส่วนที่ใส่เข็ม cartridge นะครับ ดูมีรูเข้าไปด้านใน ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่ระวังแล้วหมึกย้อนเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เครื่องพังหรือเปล่า แต่ว่าเข็มสักยุคนี้นะครับ มันมียางที่กันหมึกไหลย้อนกลับนะครับก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ถ้าชอบวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเครื่องสักตัวนี้และอยากได้มาใช้งานนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ description ด้านล่างนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่นะครับ ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่แคนาดาแล้วนะครับ ก็คงจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสักแบบเต็มๆเหมือนเมื่อก่อน น้อยลงนะ แต่อาจจะปรับเป็นชีวิตช่างสักไทยในแคนาดานะครับ แล้วก็อาจจะมีไปสัมภาษณ์คนไทยที่มาทำงานแคนาดา หรือถ้าเกิดผมไปเจอช่างสักคนไทยในแคนาดา ผมก็อาจจะไปขอสัมภาษณ์เขานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ